ก่อนแรกก่อนทำชิ้นงานอ่ะเราใช้กระดาษทรายเนี่ยเปิดก่อนเปิดหน้าเงี้ย ขัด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 พอเราขัดเสร็จ เรียบร้อยแล้วโอเคแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยตักขึ้นมาแล้วตัวนี้บางจะบอกให้นะทุกคนจะส่วนมากเปิดทิ้งเราอย่าเปิดทิ้งเราตักเฉพาะที่เราจะใช้เช่นเราตักขึ้นมาเพราะมันไม่ได้ใช้เยอะนะแรกๆอ่ะค่อยๆก่อนตักขึ้นมาแล้วมามาตั้งมาแบ่งไว้อ่ะแล้วอะไรนี่ก็ปิดเลยแล้วเราก็ใช้ให้หมดก่อนเอาลงไป ลงไปตามแผลที่เราต้องการให้มันสนิทอ่ะลงไปแรกๆบางๆก่อนแล้วก็ทิ้งมันไว้ไม่ต้องไปสนใจมันเลยเมื่อเปิดกระดาษทรายเสร็จแล้วไม่ต้องไปสนใจมันเลยทิ้งมันไว้ แล้วก็รอมันเซ็ตตัวแล้วมันจะเซ็ตตัวพอมันเซ็ตตัวเรามามองแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มอีกถ้าเราจะเพิ่มให้มันหนาเท่าไหร่เราก็เพิ่มยางตัวนี้ก็ไปเรื่อยเพิ่มไปเพิ่มไปเราก็ ปาดยางแต่งอะแต่งอะต้องหาอะไรมากั้นมาอะไรเรียบร้อยก็ผ้าตรงผ้าเทป กั้นให้มันเป็นแนวเป็นทางให้สวยงามอย่างผ้าเทปพวกเนี้ยผ้าเทปหนังไก่พวกเนี้ย ปั้นแล้วเสร็จเราก็ลงไปเรื่อยๆจนเราพอใจและยิ่งทิ้งไว้ยิ่งแห้งเท่าไหร่มันยิ่งหนึบพอหนึบแล้วมันจะยึดเกาะเป็นยาง เพราะตัวเนี้ยถ้าใช้น้อยจะเป็นกาวแต่ถ้าใช้มากจะเป็นแผ่นยางขึ้นมาเลยแล้วมันจะหนึบแล้วเสร็จพอเราจะเก็บแล้วเราคิดเราโอเคแล้วเราพอใจแล้วเราจะลงสีก็ต้องมาใช้กระดาษทรายเบอร์ศูนย์ ปั่นนิดนึงขัดไม่ต้องขัดมากนะขัดแค่เปิดหน้าจากลื่นๆนะแล้วก็ใช้สีสีตัวนี้ก็เป็นสีที่เป็นชุดของมันเลยนะสีตัวนี้ใช้ไม่เยอะนะอย่างเนี้ยคือแม่สีเลยนะ ใส่ลงฝา เอ็ม ร้อยก็ได้สักสองสามหยดปึ้ง แล้วค่อยเอามา มาอย่างเงี้ยเก็บเงี้ยเก็บเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยทิ้งพอสีแห้งสีมันยังไม่สม่ำเสมอเราก็สามารถใช้กระดาษทราย เปิดอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ลงการลงสีก็คือต้องลงให้แบบเติมสีให้เต็มเขาอยากถมสีอะถมสีให้สวยอะค่อยๆเอาสีมาถมตรงไหนที่มันยังไม่ไม่เต็มเราก็ถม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 เพราะแรกๆเนี่ยเราต้องการเก็บรายละเอียดเราต้องถมสีก่อน ถมสีสักสองครั้งพอเราถมสีเสร็จสักสองครั้งเสร็จแล้วเราก็ ดูมันโอเคมันยังไม่สม่ำเสมอก็ใช้กระดาษทรายขัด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 เราไม่ได้ขัดโอแบบจังหนับนะขัดโอเป็นโอขัดโอแบบออกแรงยังไม่จำเป็นต้องขัดแบบแค่เปิดหน้าให้มันให้สีมันยึดเกาะกันอะแล้วเราก็มาไล่ มาไล่สีสวยๆอีกสักรอบสองรอบไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยชุดเนี้ยคือสีและสีตัวเนี้ยพอมันแห้งอ่ะมันจะเป็นยางสีตัวเนี้ยเวลามันแห้งมันจะเป็นยางก็คือสีตัวนี้ก็ผสมยางเนี่ยถ้าพอมันแห้งแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นยาง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีพอมันแห้งมันก็จะเป็นเป็นแผ่นยางเลยแต่แรกๆเป็นน้ำเหลวๆนะแต่พอมันแห้งมันก็จะเป็นแผ่นยางอย่างนี้เลยเป็นแผ่นยางยึดเกาะและช่วย ช่วยเกาะช่วยทำให้พวกนี้หนึบขึ้นไปอีกก็จะปะนี่คือตัวอย่างนะทำไมเนี่ยพวกรองเท้าเนี่ยพวกแตกๆเนี่ยเขาต้องส่งมาเราทำหมดเห็นไหมเนี่ยแก้ปัญหาหมดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยแตกนี่เราก็ทำสูตรเดียวกันแต่เราใช้บาง เพราะตัวตัวเนี้ยมันจะใช้ทั้งบาง ทั้งหนาก็ได้ถ้าบางก็คือเป็นตัวกาวถ้าเราอยากได้หนาเราก็คือตัวก่อยางเติมยางนะของพี่บางเป็นเรียลลิตี้เป็นง่ายๆไม่สร้างภาพดูเนี่ยลกลุงลังเนี่ยคือทำงานจริงๆไม่ได้ว่าคือสไตล์บางอะนะทุกคนอะที่ซื้อของบางก็สไตล์ของบางนะแต่ว่าของเราคือ โอเคจริงตอบโจทย์จริงรู้เรื่อง โอเคนะ เราจึงจะต้อง ใช้ ยางตัวนี้ กับสีที่ต้องเป็นชุดของมันเพราะสีตัวนี้นะสีที่เราเนี่ยสีตัวนี้มันจะผสมมันมีเนื้อยางอยู่ด้วยพอมันแห้งมันจะเป็นเห็นไหมนี่คือสีดำนะพอแห้งมันก็จะหนึบเกาะเป็นยางเลยปะแล้วมันก็จะทำให้ยิ่งทำให้ตรงยางนะยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาวเนี่ยนี่สีขาวสีขาวเห็นไหมพอมันแห้งมันเป็นยืดหยุ่นอ่ะมันเป็นยางเลยคือก็คือมันเป็นสูตร สูตรของมันเลยไอ้ตัวนี้ก็คือยางอยู่แล้วแล้วพอเราบวกกับสีก็กลายเป็นยางยางกับยางแล้วมาบล็อกกันมันก็ทำให้รองเท้ามัน ยืดหยุ่นหนึบไงตรงยางมันก็จะยืดหยุ่นมันก็จะหนึบก็จะปะนี่คือคือสูตรของมันนะ และเนี่ยมันมีตัวที่เราผสมถ้าเราผสม part ผิดเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยบางผสมยางผิดบางผสมยางผิดข้อเสียของมันคืออะไรปะเนี่ยบางลองบางแกล้งผสมดูอะคือมันจะเสียเลยเนี่ยผสมยางผิด ผสมยางผิดนี่คือเสียเลยอย่ากลายเป็นว่ายาง ยางเสียไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่คือถ้าเราผสมผิด ผสมผิดอ่ะเนี่ยตัวนี้ลองลองทดลองดูลองทดลองผสมให้มันผิดสูตรไปดูก็เรียบร้อยเลยเห็นไหมเสียเลยเนี่ย นะนี่แหละ ชุดยางตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วและจะได้บวกกับสีตัวนี้ยิ่งดีก็ไปใหญ่เนี่ยชุดอย่างเนี้ยเนี่ย เวลาเราไปทำรองเท้า Converse หรือเราไปทำรองเท้าที่หนังแตกสีแตกเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเคสนี้เหมือนกันเนี่ย บางบอกเสมอว่าถ้ามันลอกอย่างเนี้ยเราขูดออกแล้วเราก็เอา ตัวยางเราลงได้เลยถ้าเราลงน้อยมันก็จะกลายเป็นก็จะกลายเป็นกาวแต่ถ้าเราลงหนาก็จะกลายเป็นขอบยางขึ้นมามันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เราจะใช้หนาหรือใช้บางถ้าเราอยากให้มันเก็บขอบให้มันหนาเราก็ ต้องใช้ให้มันหนา โอเคนะรู้เรื่อง ทำไมถึงต้องมียางและก็สีชุดเดียวกัน ถึงมันจะตอบโจทย์และทำไมต้องมีกระดาษทราย หยาบกับกระดาษทรายบาง เนี่ยถ้าชุดเนี้ยโอเครู้เรื่อง